5 อันดับสุดยอดการทำประตูในนัดที่ 25 ลาลิก้าฤดูกาลใหม่ 2013 ถึง 2014 เริ่มต้นที่อันดับ 5 จากการประสานงานยอดเยี่ยมก่อนที่เลโอเนลเมสซี่จะเป็นคนปิดสกอร์ในเกมที่ barcelona บุกพ่ายให้กับเรอัลโซเซดัด 3-1 อันดับ 4 อองตวนกริสมัน รับบอลจากคาร์ลอสเวล่าก่อนยิงเข้าไปอย่างสวยงามในเกมที่เรอัลโซเซดัดถล่มบาซ่า 3-1 อันดับ 3 อาวาโลเคซูโดวิ่งสอนเข้ามาแปแบบไม่ต้องจับเข้าไปอย่างเฉียบขาดในเกมที่โอซาซูน่าเปิดบ้านเอาชนะแอตมาดริด 3-0 อันดับ 2 เอมิเลียโน อเมนเตรอสตะบันเต็มเท้าจากนอกกรอบเขตโทษเข้าประตูไปอย่างงดงามในเกมที่โอซาซูน่าเปิดบ้านเอาชนะแอตมาดริด 3-0 และอันดับ 1 แกเรตเบลวางเท้ายิงเต็มข้อบอลพุ่งแรงเสียบประตูชนิดที่ผู้รักษาประตูเอลเช่ไม่มีทางป้องกันในเกมที่เรอัลมาดริดถล่มเอาชนะเอลเช่พร้อมขึ้นนำจ่าฝูงลาลิก้าสเปนไม่อยากพลาดสุดยอดการทำประตูในศึกลาลิก้าสเปนสดๆทุกสัปดาห์ครบทั้งฤดูกาลต้องสมัครสมาชิกเพียงเดือนละ 99 บาทด่วนตอนนี้ทาง www.1781.tv หรือโทร 1781 ข้อบอลคุณภาพต้องไม่พลาด